ความรู้สึกแรกเป็นไง
คือเข้าไปเนี่ยก้าวแรกที่มันเหยียบผมอธิบายอย่างงี้พี่บรรยากาศมันขนลุกเหมือนเราไปสถานที่วังเวงแต่มันไม่น่ากลัวเหมือนบ้านร้างไม่น่ากลัวเป็นผีมันขนลุกแบบเราเห็นเราจับต้องได้ว่าเนี่ยคุกเนี่ยคน
อืม
แต่มันทำให้เราขนลุกเหมือนเราไปบ้านร้างเหมือนเรามองสิ่งที่มองไม่เห็นมันฟีลกลัวงั้นเลยเราได้ยินนะพี่แต่มือทำ
อืม ครับ อืมอืมอืม
พี่เข้าใจปะไม่ได้ขัดไม่ได้ว่าจะสู้ไม่ได้ว่าตกใจหรือไม่
อ่า
พอเราเห็นคือ
อัตโนมัติเลย
อัตโนมัติใช่
เพราะว่า
กลัว
คลิปนี้เหมาะกับผู้ชมอายุ 18 ปีขึ้นไป เด็กๆที่อยากรับชมควรมีผู้ใหญ่แนะนำนะครับ
สมัยเด็กๆเนี่ยแม่ผมก็ค่อนข้างเกเรในระดับหนึ่งเคยเข้าสถานพินิจ
อืม อืม
เคยเข้าเรือนจำบ้าง
ครับเขาถามได้ไหมคดีอะไรที่เขาเข้าไป
ก็มีทั้งยาแล้วก็มีแบบเขาเรียกกันสมัยก่อนตี้อัพอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืมโอเค
คราวนี้ผมกับแม่ก็เลยไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน
อืม
ความจำเราพอเวลาแม่กลับมาเนี่ยด้วยวัยผมกับแม่เนี่ยห่างกันแค่16ปี
อายุเท่าไหร่ปีนี้บอม
ตอนนี้ผม32ย่าง33ครับ
อืม
ถ้าแม่ก็น่าจะประมาณอยู่ก็ประมาณน่าประมาณ49
ตอนนี้นะ
ตอนนี้ถ้าแม่อยู่เขาแม่เสียไปแล้ว
แม่ก็เสียไปแล้วเหรอ
พ่อแม่ผมเสียหมดแล้วคือตอนนี้ผมเสียหมดทุกอย่าง
อุ้ย ขอโทษโทษโทษขอแสดงความเสียใจด้วยที่ไม่รู้จริง
ครับ คราวนี้พออยู่กับตากับยายแม่เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับว่าพอพ้นโทษออกมาก็ได้มาอยู่กับเราบ้างพักนึงแล้วเขาก็ใช้ชีวิตของเขาคือเราเด็กเราไม่ได้สนใจงานเพราะเราเรียกยายว่าแม่
อืม
เรียกแม่ว่าพี่
ครับผูกพันกับตากับยายมากกว่า
ภาพจำเราเนี่ยเราบอกตัวเองเสมอว่าแม่คือพี่สาวเราแต่ทุกคนในซอยก็จะบอกเราว่าไอเนี่ยคือแม่มึงแต่เราคือไม่ได้สนใจตรงนั้นพอเสร็จช่วงผมเริ่มโตขึ้นหน่อยเนี่ยมันเป็นจุดเปลี่ยนแม่เนี่ยเขาน่าจะไปรู้จักกลุ่มเพื่อนของเขา
อืม ครับ
ระดับหนึ่งและก็ด้วยความหลงผิดคืออยากให้เราสบายครอบครัวสบาย
อืม
ก็เลยเข้าสู่วงการติด
เราอะนะ
ครอบครัวก่อนเริ่มจากครัวเป็นทางเพื่อนๆแม่
เริ่มจากครอบครัว อืม
อันนี้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่แต่ด้วยความที่ผมเป็นเด็กเรามาเลยได้เห็นนะทุกวันพี่เข้าใจปะเราไม่ได้เข้าไปยุ่งแต่เราเห็นเราเริ่มรู้ว่าเขาพูดถึงอะไรกัน
อืม เพราะแม่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับวงจรพวกนี้
ใช่เริ่มมีเพื่อนมาหาเขาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้รู้ได้เห็นบวกกับสภาพ
ตอนนั้นเราอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นก็ป.4 ป.5 แล้วพี่
อืม
บวกกับสภาพแวดล้อมเราเนี่ยของพวกนี้เราก็เคยเห็นแต่เด็กแต่เราแค่ไม่ยุ่งเพราะเหมือนกับว่ายายเราก็ไม่ค่อยอยากให้เรายุ่งกับเพื่อนๆในซอยเท่าไหร่อยาก
ครับ
ทำให้เรามีชีวิตที่มันดีพอเข้าประมาณป.6 เนี่ยก็เริ่มเป็นตัวเราแล้วเราเริ่มที่จะเปลี่ยนกลุ่มสังคมเริ่มไปอยู่กับรุ่นพี่ที่มันโตขึ้นเขาก็เกตามรอยกันนะครับแต่เราได้ยินมาราคามันไม่แบบนี้นี่หว่า
อืม ตอนที่เพื่อนแม่ไปที่บ้านไปคุยกันในบ้าน
ใช่ ก็เกิดปิ๊งหัวธุรกิจตั้งแต่เด็กเลยเริ่มจิกของ
อืม
ครั้งสองครั้งได้ค่าขนมค่าอะไร
เออ
คราวนี้พอเห็นมันได้เงินง่ายความคิดมันก็เริ่มเตลิดดังนั้นรอยต่อผมขึ้นม.1 พอดี
แต่เราไม่ใช้
ไม่ใช้ไม่เล่น
อืม ขายอย่างเดียว
ประมาณนั้นเป็นอารมณ์แบบแอบจิ๊กยังไม่เต็มตัวแล้วพอถึงจุดหนึ่งมีเพื่อนแม่เนี่ยเขาคิดยังไงไม่รู้เขาก็เลยมาจะวานให้ผมเนี่ยเอาของไปส่งให้หน่อยไม่ไกลมาก
คืออยู่ดีๆก็มานำเสนอเราเหรอ
เรารู้เราเห็นเขามาที่บ้านบ่อยแต่ไม่เคยกัน
ครับ แต่เขาว่าเป็นคนนำเสนอเรา
เหมือนจ้างไปซื้อของแต่ที่จะไปซื้อของเนี่ยเดี๋ยวฝากของเอาไปส่งฝากไปให้เพื่อนด้วยได้ไหม ให้เราเนี่ยปั่นจักรยานไปเดี๋ยวให้ตังค์ซื้อขนมให้ตังค์เล่นเกมอะไรมาเนี่ยครับเราก็ไม่ได้คิดอะไร
ครับ
ก็ไปให้เขาเอาถุงเนี่ยไปส่งปุ๊บซื้อของเซเว่นกลับมาจริงให้เรามา500
โอ้โห
โอ้ยพี่ทิปไม่เคยเจอเก็บตงในบ้านนี่ไม่โอ้โหไม่ทำไมมันง่ายให้ผม500เลย
เดี๋ยวก่อนนะเก็บตรงในบ้านแสดงว่าในบ้านเรานี่คือเท็กซัสเลย
ถ้าเป็นทางเทาใช่ประมาณนั้น
ใช่ไหม
มีทั้งบอล
ก็คือจะครบเครื่องหน่อย
ประมาณนั้น
อืม
บ้านผมก็จะเป็นเต่าปั่น
อืม
บ่อนเต่าปั่นประมาณนั้นอะไรพวกเนี้ยไพ่ตอง
อืม อืมก็มีหมดอะอะไรที่เป็นการพนันอะอืม
มีหมดใช่ครับประมาณนั้นครับเฮ้ยทำไมมันเขาให้เยอะจังพี่ให้ผมจริงเหรอให้จริงบอกเนี่ยเดี๋ยวถ้าวันไหนไม่มีตังค์กินขนมมาบอกก็เริ่มพอมีครั้งที่หนึ่งปุ๊บครั้งนี้ไม่ต้องเป็นเขาเรียกเราอยากได้ตังค์เองมันเป็นจิตวิทยาพี่
ครับ
เอาเงินมาล่อ พอเราได้เราก็อยากได้อีกก็ไปหาเขาพี่ไม่มี
อืม อ่ะน้องๆที่ฟังอยู่อันนี้ดูนะดูนะเผื่อมีเหตุการณ์ที่แบบว่าเออเจอแล้วมันเผอิญว่าเอ้ยใกล้เคียงกับเราก็ระวังไว้ให้ดีมันเขาเรียกว่าเป็น
เขาจะเอาเงินมาล่อเรา
เขา ว่าเป็นต้นเหตุเหรอ
ตอนเหตุใช่
เป็นชนวนใช่ไหมตัวนี้เป็นชนวนที่ทำให้
ชนวน ให้มันลุกลาม
ให้มันลุกลามทำให้เดี๋ยวมันจะต้องมีระเบิด
ใช่ครับ พอครั้งสองครั้งสามเนี่ยเราเริ่มมีเซนส์ว่าที่เขาให้เรา500เนี่ยมันคงไม่ใช่ด้วยความพิศวาสหรือเสน่หาแน่นอน
เดี๋ยวก่อนนะด้วยความที่เราเป็นเด็กอะป.6 เรามีความคิดเองไต่ตองเองคิดเองอะไรอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ
ใช่ครับ ที่ เด็กคือผมเป็นเด็กที่โตมาจะอยู่กับผู้ใหญ่เยอะ
อ่า
แล้วพอเป็นผู้ใหญ่ที่เขาเหมือนกับว่าพวกสายเทาปล่อยเงินกู้ทำหวยทำบ่อนอะไรพวกเนี้ยมันก็จะมีระบบความนึกคิดเรื่องการปกครองคนเรื่องการเราได้ยินได้ฟังบ่อย
อืมซึมซับ
ซึมซับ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 ประมาณนั้นอะไรเงี้ยแล้วบวกกับผู้ใหญ่สอนด้วยยายด้วยอะไรเงี้ยอะไรที่มันได้มาง่ายๆเขาให้อะไรง่ายๆอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืมปลูกฝัง
ปลูกฝังใช่
ครับ อืม
ผมก็เลยแยบกับเขาไปตรงๆว่าที่ให้ผมไปมา 2-3 ครั้งเนี่ยมันไม่ใช่ของที่มันดีใช่ไหมมันไม่ใช่ของถูกใช่ไหมเขาก็ตกใจที่ผมพูดแบบนี้
อืม
เพราะเราเด็กผมก็เลยพูดตรงๆว่าผมเห็นว่าทำอะไรกันอะคิดว่าผมไม่รู้หรอที่โรงเรียนผมอะฟิวเจอร์บอร์ดวันต่อต้านยาเสพติดอะมันมีแปะ
อืมอืม ครับ
ทำไมผมจะไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อืม
แต่ผมแค่ไม่พูด
ก็แสดงว่าของที่ยัดให้เราไปส่งให้เนี่ยคือแป้งเหรอ
เป็นของเป็น
อ๋อ
เขาก็ตกใจกลัวผมเอาไปพูดกับผู้ใหญ่
อืม
สิ่งที่เขาตกใจเนี่ยกลัวผมจะเอาไปฟ้องไปพูดแต่ที่ผมพูดเงี้ยก็คือจะให้รู้ว่าผมมารู้ว่าทำอะไรนะ
อืม
คือติดต่อได้เลย
อ๋อ <laughs> คือไม่ต้องเกรงใจแล้ว
ผมอยากได้เงินไปเล่นเกม ใช่
คือรู้แล้ว
แต่ผมไม่กล้าไปพูดแบบนั้น
เพราะเราเด็ก
ใช่
อืม
พอพูดแบบนี้ปุ๊บเขาก็เลยไปบอกกับแม่เราเราจะไว้ใจได้หรออะไรกันเงี้ยถ้าแล้วลูกจะไปพูดหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
เพราะมองว่าเราเป็นเด็กเดี๋ยวไปพูดชาวบ้านตำรวจไปพูด
เป็นเด็กใช่ ถูกต้อง แบบนี้เลยพี่
เดี๋ยวเขาจะโดนจับเอา
ถูกต้องก็เรียกเข้าไปคุยครั้นี้ก็เป็นเหมือนรุ่นพี่ของแม่เขาที่แม่เขาเคารพสนิทนะครับ
อืม ก็แม่เราก็นั่งอยู่ด้วย
อยู่แต่ตอนที่เรียกเข้ามาเนี่ยคือก่อนจะคุยเนี่ยแม่บอกเขาเหมือนเขาว่าเขารู้ว่าผมอ่ะเขาเชื่อใจในความเป็นลูกแต่ครั้งเนี้ยคือเขาไม่บังคับให้ตัดสินใจให้ดี ให้ตัดสินใจดีๆจะทำอะไรให้คิดเยอะๆคือเขาไม่ห้ามเหมือนกับว่าจริงๆแล้วความถูกต้องอ่ะมันเป็นอย่างนี้พี่ผมจะหาว่าการเลี้ยงลูกบ้านผมแปลกไหมก็ว่าแปลกนะผมอย่างผมจบป .4 อย่างเงี้ยแม่ผมก็ให้ลองดูดบุหรี่
อ๋อสรุปว่าเรามาถึงป .6 เนี่ยคือเราไม่ได้เรียนแล้วเหรอช่วงที่อยู่ป .6
คือเรียนครับเรียนเป็นเด็กเรียนดีมากแต่วิธีเลี้ยงแม่ผมอ่ะเขาจะเลี้ยงผมเป็นระบบพี่น้องสนิทกัน
อืม
อย่างเช่นผมยกตัวอย่างของขวัญชิ้นแรกผมตอนจบรู้สึกว่าป .4 จะขึ้นป .5 เนี่ยเขาซื้อบุหรี่ให้ผมซองนึง
ของขวัญจากแม่
แล้วให้ผมแกะสูบต่อหน้าแล้วถามมาดูดแล้วเป็นยังไงผมไอแล้วมันสำลักแล้วมันก็เหม็น
ครั้งแรกในการสูบ
ไม่ชอบ
อืม
งั้นเดี๋ยวพอไปเรียนมัธยมถ้าเพื่อนชวนสูบก็บอกไม่สูบเพราะเคยสูบกับแม่มาแล้วกูไม่ชอบเพราะเดี๋ยวเพื่อนต้องมาชวน
เออ
ก็ดูดตรงนี้ดูดให้แม่เห็นเนี่ยดูดให้รู้ไม่ได้ว่า
อืม
ชอบหรือไม่ชอบบอกตัวเองตอนเนี้ยมันเหม็นมันสำลักไม่เอาอ่ะไม่ชอบเลยแล้วเดี๋ยวเพื่อนชวนสูบก็ไม่ต้องไปสูบนะ
โอ้ เออมันก็เป็นวิธีที่มันแบบไม่เหมือนชาวบ้านเขานะแต่เป็นวิธีที่แบบว่า
ผิดหลัก
คือทดลองใจเราไง
ใช่ประมาณนั้น
เขาอยากจะได้รู้คำตอบในสิ่งที่เขาอยากรู้
ประมาณนั้น
เขาจะเอาเรามาให้เราลองให้ดูให้เห็นเลย
ข้อแม้เดียวสำหรับแม่ผมในการขอผมอะไรก็ได้ในโลกนี้อย่าโกหกอย่างเดียว
อืมอืมอืม
พอเมื่อไหร่ที่ลูกโกหกมันปกครองอะไรไม่ได้เลย
ครับ
มันจะทุกอย่าง
อืมอืม
พอเขาทำตัวเหมือนเพื่อนเราก็เลยกล้าคุยกับทุกเรื่อง
อืม
กล้าพูดกล้าบอกขอกินเหล้าอย่างเงี้ยกินได้แต่ให้มันกินที่บ้านคนอื่นเขาก็ทำไมถึงให้ลูกเพื่อนมากินที่บ้านอ้าวหรือจะให้มันไปแดกข้างนอกแล้วลดความตายมากินที่บ้านก็อยู่ในสายตาอะไรแบบนี้บ้านผมเนี่ยจะเป็นวัฒนธรรมที่สภาพแวดล้อมข้างๆอาจจะมองว่าแปลก
อืม แบบ อืมแปลกแล้วก็เปิดมันเปิดเกินไปอ่ะมันเปิดใจเกินไปอ่ะ
ใช่พี่มันเปิดเกินไป มันเปิดเกินไปเนี่ยแหละมันก็เ
เออโดยที่มันน่าจะมีขอบเขตมากกว่านี้หน่อย
ป็นจุดหนึ่งที่ทำให้วันที่ผมนึกก้าวข้ามกระโดดเข้าไปจุดนี้แบบเต็มตัวผมเลยหาเหตุผลนะบอกตัวเองว่าผมไม่ผิดก็เด็กๆก็เคยทำอะไรแบบนี้พี่อันนี้คือขอฝากทุกครอบครัวนะเพราะการเลี้ยงลูกให้สนิทกันนะมันโอเคมันใช่แต่บางอย่างก็ต้องมีขอบเขตแบบที่พี่โค้กบอกมันก็ต้องอยู่ในกฎศีลธรรมจริยธรรมอันนี้ผมไม่ได้โทษครอบครัวนะแต่เหมือนหมายว่าพอถึงจุดหนึ่งที่ผมโตแล้วอ่ะมันเลยกลายเป็นเราหาเหตุผลมาทำให้ตัวเองทำผิดแบบไม่รู้สึกผิด
ครับ ครับ อืมอืม อืม อืม
พอรู้สึกว่าก็
มันคือวิธีการสอนของเขามันเปลี่ยนความคิดของเราไปด้วยคือถ้าไม่มีวันนั้นนะมันก็จะมีความคิดแบบนี้เกิดขึ้นกับเราถูกไหมอืม
ใช่ จริงๆแล้วสิ่งที่ถูกต้องนะเห็นมันต้องเฮ้ยมันผิดเดี๋ยวต้องไปบอกผู้ใหญ่
อ่า อย่านะอย่าไปยุ่งนะ
ใช่ ครูก็สอนมาตั้งแต่เด็กห้ามยุ่งแต่ก็ไม่ได้ว่าแต่ก็ไม่ห้ามแต่ก็มันก็ไม่อยากให้ยุ่งนะแต่ก็ไม่รู้จะห้ามยังไงเพราะเหมือนกับว่าแม่ผมเขาคือตัวเขาไม่ดีเขาก็เลยไม่ดีพอที่จะสอนผมไม่เลยไม่อยากห้ามอะไรบางอย่างอันนั้นคือความคิดของเขา
อืมอืมอืม ครับ
แบบนั้นใช่เพราะ
คือหรือว่าเขาอาจจะโดนสอนมาเลี้ยงมาโดยการที่ถูกบังคับแล้วมันผลลัพธ์ออกมาเป็นเขามันก็เลยบอกว่าเออถ้ากูมีลูก
ใช่
กูเลยเลี้ยงวิธีแบบนี้ดีกว่าอย่าไปบีบคั้น
ประมาณนั้น
ปล่อย free day คุยกันแบบเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นผลเสียเหมือนกันนะทุกคนอันนี้ก็คือประสบการณ์จากครอบครัวของบอมใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ยังไงคิดใช่ครับ ใช่ครับแม่ผมเนี่ยเขาก็เลยเอาตรงเนี้ยลองมาเปลี่ยนระบบลองเทรนเราดู
จากไม่บังคับไม่บีบ
ลองให้มันสนิทให้มันซีดใช่หรือความคิดก็คือให้มันรู้ให้มันเห็นแต่ให้รู้เห็นแบบผู้ใหญ่เห็น
เพราะกลัวจะเตลิดเหมือนเราที่แม่เขาคิดอ่ะ อืม
ในสายตา
ในสายตา
น่าจะควบคุมได้ประมาณนั้นด้วยความที่แม่ผมอายุกับผมห่างกันไม่เยอะเขาก็สอนผมแบบวิธีวัยรุ่น
อืม อ่ะแล้วมาดูวิธีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นเล่าต่อ
พอเข้าไปติดต่อปุ๊บ <coughs> ก็ ตกลงกันว่าต่อไปเนี้ยผมเนี่ยจะเป็นคนปั่นจักรยานไปส่งถุงเนี้ยทุกวัน
เพราะเราตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจแล้วแต่ผมไม่เคยรู้นะว่าปริมาณเยอะน้อยเท่าไหร่
เขาใส่ถุงอะไรไป
อะไรยังไง เป็นถุงขนมเขาจะแพ็คใส่ถุงเลแล้วถุงเลใส่ถุงเหมือนถุงเซเว่นถุงแก๊ปอะไรให้ผมแล้วเราทุกคนเราเป็นเด็กอะพอใส่หน้ารถก็ปั่นจักรยานก็ออกได้เลยตรงนี้ก็เนี่ยก็เริ่มปั่นส่งแรกๆก็เจ้าสองเจ้าหลังๆก็เริ่ม3เจ้า4เจ้าแล้วพอตอนหลังเนี่ยเจ้าที่4ที่ผมไปส่งเขาเนี่ยเหมือนเขาเห็นแววในตัวเราก็เปลี่ยน
อืม อืม เออ
ติดต่อมาให้เราเริ่มเป็นขึ้นรถไปกับเขา
โอ้โหเริ่มขยับไซส์
ขยับ
พัฒนา
นั่งเป็นแต่เราไม่รู้รถอะไรแต่นั่งเนี่ยผมจะเป็นระบบ3คนก็คือคนขับเนี่ยเป็นอารมณ์พ่อแม่ลูก
อืม
แต่คนขับผัวเมียเนี่ยจะเป็นคู่มีอายุประมาณ40ขึ้นจะไม่มีวัยรุ่น
แล้วเรานั่งอยู่ด้าน
ข้างหน้าไปกับเขาในฐานะเหมือนลูกเหมือนหลานนั่งไปกับเขาเนี่ยเวลาไปเนี่ยก็คือไปเหมือนลูกแต่ผมไม่รู้จักคนขับ
อ่า อ่าฮะคือรถใหญ่ใช่ไหมรถยนต์อืม
รถใหญ่รถใหญ่แต่ไปกับเขา
ครับ
ก็เหมือนเดิมกลับมาก็ได้ 4,000 5,000
นั่งยังไงอ่ะคนขับแล้วก็ผู้หญิงแล้วก็เรานั่งซ้อนผู้หญิง
อ่ะนั่งเหมือนนั่งหน้าสามพวกรถ6ล้อรถพวก
อ๋อรถหกอ๋อรถหกล้อเลยเหรอ
ล้อใช่ครับรถผลไม้พี่
อ๋อเข้าใจแล้วก็คือว่าตรงกลางเราผู้หญิง
พ่อแม่ลูกตาหลานอะไรประมาณนี้พอเข้าไปได้จุดหนึ่งพอเราไปอยู่ตรงนั้นอ่ะมันไม่มีความลับคือเขาอาจอยากจะปิดเรานั่นแหละแต่พอการคุยกันในวงโคจรยังไงมันก็ต้องเข้าหูเรา
พ่อแม่ลูก อืม
ก็สรุปก็คือตอนนี้ผมเริ่มมาอยู่ฐานะผลงานแล้ว
เอาละโดยที่เราไม่ได้รู้ตัวและก็ไม่ได้ตั้งใจ
เอาเด็ก ไม่รู้ไม่ได้รู้ ไม่ได้ตั้งใจที่จะไป
และก็ไม่ได้ว่ายินยอมด้วยความบริสุทธิ์ใจของเราถูกไหม
ใช่ไม่ไอเรื่องที่เรื่องไปผลงานเนี่ยผมไม่รู้เลย
เขาเรียกว่าตกกระไดพลอยโจร
แต่พอโจรเพราะเขาเห็นแล้วว่าเราเริ่มตรงนี้ได้ไอ้ตรงนั้นมันก็คงจะไม่ยาก
ราสเบอร์รี่หอมหวานเข้มข้นเติมความสดชื่นให้คุณต้อง K&S Thailand แต่ขอถามบอมนิดนึงแล้วตกลงเรียนไหมตอนนั้นนะช่วงที่เรา
เรียนอยู่
ก็เรียนอยู่ด้วย
ตอนนั้นม.1 คือตอนนั้นน่ะผมถือว่าเฟื่องฟูในระดับเด็กมัธยมด้วยกันก็คือเราหาเงินง่ายเรามีตังค์แต่ก็คือไม่ได้เกแบบไปตีกันไปโดดเรียนอะไรไม่มี
อ่า อ่า
ก็เป็นติดเกม
เก่งในเรื่องที่เราไปหาเงินซิกแซกนู่นนี่นั่นแต่เงินที่หามาเนี่ยมันเป็นในด้านมืด
ใช่ ใช่เพื่อนๆในห้องไม่รู้
ซึ่ง ตอนนั้นเราเด็กเราไม่รู้ไง
ใช่
แต่คือขอให้กูมีตังค์
ใช่แค่คิดแค่นี้อยากโชว์
แล้วมีตังค์เราก็มาเลี้ยงเพื่อน
เพื่อนประมาณนั้นครับ
อ่า
แล้วจุดเปลี่ยนก็เกิดขึ้นตอนนั้นผมขึ้นม.2 ม.2 จะปิดเทอมหนึ่งที่บ้านถูกจับอันนี้เรื่องนี้คือผมไม่เคยเปิดนี่รายการแรกที่แรกเลย
ครับ
แม่กับยายผมจับในคดียาเสพติด
โอ้โหตำรวจเข้าบ้าน
ไม่ได้เข้าบ้านครับคือจริงๆมันนั้นอ่ะผมเนี่ยต้องเป็นคนไปส่งล่อซื้อ
อืม
แล้วทุกทีเนี่ยผมที่ผมบอกเนี่ยจะต้องเป็นคนไปส่งแต่ตอนนั้นอ่ะผมเข้าเรียนแบบขึ้นม.2 แล้วยายล่ะเขาไม่อยากให้เราเข้าไปยุ่งไปอะไรแล้วคือตอนนั้นอ่ะเรื่องมันเข้าหูจนยายเนี่ยเขาชี้ชัดแล้วว่าตอนเนี้ยผมกับแม่เนี่ยคือแม่เนี่ย
อืม
กำลังดึงผมเข้าไปอยู่ในวงโคจร
ซึ่งก่อนหน้านี้ยายเนี่ยคือไม่เคยยุ่งเรื่องพวกนี้เลย
เขาละแค้นละคายแต่เขา
ไม่คือตัวยายเนี่ยเขาไม่เคยเข้ามายุ่ง
ไม่ ยายจะแค่บ่อนเงินกู้เท้าจ๋าบ่อนเงินกู้
แล้วก็จะคอยจับผิด
ประมาณนั้น
ว่าเอ้ยแม่ลูกทำอะไรกันอะไรอย่างนี้เหรอ
คือเขาอะได้รู้แม่ผมอะสมัยเที่ยวยุคพี่โคกอะ
อืม ครับ
บาหลีรัชดายุคนั้นนะครับเคี้ยวหนมอะไรกันคือเขารู้ประมาณนั้นแต่ก็เหมือนกับว่าพอมันไม่จับไม่ได้คาตาเขาก็ไม่อยากพูด
อืมครับ แต่เขาไม่รู้ถึงขนาดว่าขายเขยอะไรแบบว่าครับ
ไม่ ในตอนหลังเนี่ยเรื่องเนี่ยมันเข้าหูเขาเยอะเขาก็คงเปิดใจคุยกันแบบแม่ลูกอะแม่ผมก็คงต้องบอกตรงๆอะก็เรียกผมไปถามผมก็บอกผมรู้แต่ผมไม่รู้ว่าข้างในมันเยอะน้อยมันอะไรอย่างเงี้ยจนตอนหลังเขาก็เลยขอว่าให้เลิกแบบทุกอย่างอย่าอะไรมันคือผมมันต้องเรียนคือแม่ยายผมเขาก็สอนแบบผู้ใหญ่ทั่วไปเนี่ยคือลูกมึงมันต้องเรียนต้องนั่นต้องนี่มันมึงไม่สมควรจะไปมาเป็นทำเป็นเขาก็ตัดผมออกจากวงโคจร
อืม แม่นะ
เขาก็เลยไปส่งเอง
อือหือ
แต่วันนั้นน่ะผมไม่แน่ใจว่ามันจับพลัดจับผลูยังไงคือเหมือนแม่ผมเนี่ยจะเอางานไปส่งเลยแหละแล้วก็เลยชวนยายเนี่ยไปเดินรอไปพาหุรัดด้วยเพื่อจะไปซื้อเสื้อผ้าตามภาษาผู้หญิงแต่ระหว่างไปเนี่ยเขาแวะเอางานไปส่ง
อืม คือยายไม่รู้
ยายไม่รู้ใช่ครับพอไปส่งปุ๊บมีการล่อซื้อเขาก็จับคู่
อืม โอ้
ชั่วโมงนั้นน่ะคือเกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้มันต้องจับคู่ก่อนเพราะมาด้วยกัน
ครับ
พอสอบไปสอบมาเป็นแม่ลูกเป็นอะไรอีกปุ๊บแม่ผมเขาก็รับหมดทุกข้อกล่าวหาปัดยายให้
ซึ่งตอนนั้นเราเรียนอยู่
ใช่เลยผมไม่รู้เรื่องยายเรียนอยู่พอผมเลิกเรียนมาเนี่ยมีผู้ใหญ่มาบอกว่าแม่กับยายผมถูกจับแล้วก็งงถูกจับยังไงยังไม่รู้ยังงงอยู่แล้วก็มีผู้ใหญ่คนหนึ่งเดินมาเรียกบอกไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวพาไปสอนอพาไปหาพอไปถึงจุดเกิดเหตุคือโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ตำรวจอะแยกสำนวน2คนเลยเอายายผมส่งโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์แล้วแม่ผมไปส่งบางมดก็คือขยายผลแม่ผมอีกไปค้นคอนโดเขาอีก
อืมแล้วคุณยายนี้ไปส่งที่
เจริญกรุงประชารักษ์
คือเป็นสน
ไปสอนอ
อ๋อคือแยกขังเลย
แยกเป็นอย่างนี้ที่ล่อซื้อนะเวลานั้นน่ะ 4,000 เมตรเนี่ย
อืม
ให้ยายผมเนี่ยเป็นเจ้าของแล้วไปค้นคอนโดแม่เจอเพิ่มก็ให้แม่ไปอีกคดีนึงเป็นอีก10,000 เมตรคือแยกเป็น2 คดี
โอ้เป็นคนละคดีเลยทีนี้โอ้โห
คดีไม่รวม คือเอาเป็นผู้ต้องหา2คน
แต่ยายเนี่ยโดนไปแน่ๆแล้วอืม
โดนแล้ว แม่ก็โดนแล้ว
โอ้โห
คราวนี้เหลือผมคนเดียวที่จะต้องเด็กพี่14เข้าใจปะ
ครับ
เด็ก14อ่ะแล้วแต่ตาผมอะอยู่แต่ตาผมเขาช่วงนั้นเขาก็อายุเยอะแล้วเขาเรียกว่าไงช่วงนั้นอะตากับยายผมเขาเป็นช่วงล่องห่างๆกันผมต้องเท้าความอย่างนี้ก่อนตาผมเนี่ยมีเมียหลวงเขามีลูกด้วยกัน7คน
อืม
และตาผมก็ไม่มีเมียใหม่คือยายผมเป็นเมียน้อย
อืม ครับ
มีลูกด้วยกัน1คนคือแม่แค่คนเดียวถ้ากับแม่ผมเนี่ยมีพี่น้อง7คนแต่คนละแม่พ่อเดียวกัน
อืม ครับ
ถ้ากับว่าเดิมทีพื้นฐานอะทางเราก็เหมือนห่างจาก
อืม
เพราะเราเป็นเราใหม่
อืมเขาก็จะไปอยู่ทางนู้นมากกว่า
คราวนี้เสร็จปุ๊บแม่ผมก็มีผมเป็นลูกคนเดียวอีก
อือหือ
แต่คราวนี้พอผมเป็นหลานผู้ชายอะตาเขาก็อยู่ดูแลอะไรทางผมมากกว่า
อืม
ผมก็เลยโตมาเป็นระบบที่ว่าไม่ค่อยมีความสัมพันธ์กับญาติพี่น้องทางนู้น
อืม
ลุงป้าคือรู้จักคือได้เห็นไหมเนี่ยแต่ด้วยความมันเป็นสภาพแวดล้อมอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
ผมก็เลยไม่ได้แบบไปวันรวมครอบครัวรวมญาติก็เคยจะไม่ค่อยได้ไปยุ่งไปข้องเกี่ยวไปอะไร
อืมอืม
พอมันเกิดเหตุอะไรพวกนี้ขึ้นมาเราก็ต้องพึ่งพาญาติพี่น้องทางยายเราทางอะไรเรานี้มากกว่า
เดี๋ยวก่อนแล้วพอ หลังจากที่ยายโดนแยกมาอีกสนหนึ่งแม่ไปอีกสนหนึ่งเรียบร้อยแล้วคนละคดีเรียบร้อยแล้วได้มาหายายบ้างไหม
ครับ ครับ ผมเนี่ยเดินเรื่องเยี่ยม2 สน.เลย
เล่าถึงตอนที่ไปหายายหน่อยดิยายอายุเท่าไหร่ตอนนั้น
ตอนนั้นยายผมเพิ่ง51 52 ยายผมก็อายุไม่เยอะ
อืม ครับ
เขาช็อกแบบพูดไม่ออกบอกไม่ถูกตัวสั่นเขาคือเขายังงงอยู่อะทำอะไรไม่ถูกงงแล้วก็คุยกับผมแต่ก็พยายามเห็นแต่ก็ร้องไห้นะและก็มีความหวังว่าเดี๋ยวก็หลุดเพราะว่าเขาไม่เกี่ยวข้องแต่เบื้องต้นเนี่ยก็คือว่าทำตามที่ตำรวจแนะนำทุกอย่างก็คือยายผมมาเซ็นรับสารภาพไปเลยด้วยความที่เขาไม่รู้ข้อกฎหมายนู่นนี่นั่น
อืม โอ้โห
ให้อ่านให้เซ็นให้อะไรอย่างเงี้ยคือเขาเซ็นอะไรไปหมดแล้ว
อืม
ก็คือตำรวจบอกว่าเดี๋ยวไปแต่งตั้งทนายก็เดี๋ยวไปสู้เอาก็ยกฟ้องอะไรอย่างเงี้ยให้เซ็นให้มันจบๆไป
สรุปแล้วโดนคดีจำหน่าย 4,000
ใช่ครับ
โอ้โห
เสร็จปุ๊บยายกับแม่ก็เข้าเรือนจำคราวนี้พอเข้าเรือนจำทหารปุ๊บผมก็เลยอยู่บ้านกับตาแค่2 คน
อืม
อารมณ์ว่าขาดความอุ่นมันเคว้งมันก็อารมณ์นั้นนะพี่ก็คือผมไม่รู้จะทำยังไงอะเด็ก 14แล้วผมพูดตรงๆว่าพอมันเป็นคดีแบบนี้ผมก็อับอายพอฟ้ามันแดงแล้วอะปุ๊บโอ้โห
อืมอืม ครับ อับอายที่นี่คืออับอายใคร
ก็สภาพแวดล้อมทั้งชุมชนทั้งโรงเรียนผมไปโรงเรียนก็
อืม
ลูกอีขี้ยาบ้านมึงขายยา
ก็โดนเพื่อนพูดใส่ล้อใส่
คงประมาณนั้นด้วยระดับหนึ่ง
อืมสภาพจิตใจก็แย่เขาอีก
ใช่แต่ตอนนี้คันนี้อยู่กับตา2 คนแล้วคันนี้มันก็ต้องคอยเยี่ยมแม่เยี่ยมยายด้วย
ครับ
คันนี้ทางลุงผมอ่ะที่เป็นลูกชายของคุณตาทางคนโตเขาก็เลยเห็นใจสงสารก็เลยบอกให้ตาผมน่ะขายบ้านหลังนี้ทิ้งเพราะบ้านเนี่ยมันเป็นปลูกบนที่ดินเขาเช่าที่เขาแต่บ้านเราเองให้ขายบ้านหลังนี้ทิ้งแล้วก็ไปอยู่กับเขาตอนไปใหม่ๆเนี่ยมันก็ไม่เป็นอะไรก็ผมตาแล้วก็ไปอยู่บ้านเขาบ้านลุงผม
แล้วที่ที่เราไปอยู่คือตรงนั้นแถวบริเวณนั้นคือก็ไม่ได้ไกลๆกันก็ไม่ได้ไกลกัน
ราชบุรี 26 ไม่ไกลกันก็จะมีลุงมีป้าแล้วก็ลูกชายเขาอยู่กัน3 คน
ครับ
เพิ่มผมกับคุณตาไปก็จะเป็น5 คน
อืม
วิถีชีวิตความเป็นอยู่ลุงผมเขาก็ดูแลผมอย่างดีทุกอย่างเหมือนทุกอย่างจะไปได้ด้วยดีแล้วแต่ครั้งนี้ตัวผมอะพอย้ายไปอยู่ใหม่อะมันเกิดความเหงาในใจเรามาไม่รู้จักใครเพื่อนไม่มีมาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ซึ่งมันไม่ไกลแต่เราไม่รู้จักกับใครเลย
คือแต่โรงเรียนก็ไม่ได้ย้าย
โรงเรียนไม่ได้ย้ายยังเรียนอยู่ที่นั่นเรียนจนจบผมก็เลยเป็นระบบที่ว่าไปอยู่ซอยบ้านนี้แต่เช้าต้องออกจากบ้านไปหาเพื่อนเก่าที่ซอยเดิมเย็นกลับเช้าไปเย็นกลับเงี้ยครับเนี่ยพอเช้าไปเย็นกลับเช้าไปเย็นกลับ
อืม ก็คือเหมือนบ้านหลังเนี้ยได้ย้ายมาอยู่เพื่อนอนอย่างเดียวแต่การใช้ชีวิตก็จะส่วนมากจะกลับไปอยู่บ้านเดิมบ้านเก่า
ใช่ครับ พอกลับบ้านเย็นๆเด็กวัยรุ่นนะพี่เข้าทุ่มนึง2 ทุ่มคือเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะแต่พอกลับไปปุ๊บป้าสะใภ้ผมก็จะแล้วไปไหนมากลับบ้านเดือนๆเราก็เลยรู้สึกว่าผมยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
อืม ซึ่งที่ผ่านมาพี่ลืมถามว่าบอมเนี่ยเอาไปเปลี่ยนจากจิ๊กมาไปขายจิ๊กมาไปขายคือไม่เคยใช้เลย
ไม่ใช้
จนถึงวินาทีที่พ่อแม่
ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่เคยลอง
ที่ยายกับแม่เกมก็คือไม่ใช้
ไม่ใช้ไม่ใช้
ก็ถือว่าสุดยอดคือเราไม่ชอบใช่ไหมอ่ะทีนี้พอป้าสะใภ้เขาพูดมาอย่างนั้น
ไม่ ไม่เล่นยา มันก็เกิดเป็นความน้อยเนื้อต่ำใจว่าเราอะยังไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมจะต้องตั้งแง่เรื่องที่ไม่ดีตลอดทำไมการที่เรากลับบ้านเย็นมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีตลอดเลยก็เลยบอกกับเขาตรงๆว่าผมไม่ได้ทำอะไรก็คือกลับไปเล่นกับบ้านเพื่อนซอยเก่าเนี่ยที่มันเป็นสลัมเนี่ยความคิดป้าผมเนี่ยความว่าสลัมมันต้องคู่คำว่าไม่ดี
อืม อืม อื ความคิดของผู้ใหญ่ณตอนนั้นอ่ะ
คือเขาเป็นห่วงใช่และยิ่งผมย้ายมาในฐานะแม่กับยายก็โดนจับครอบครัวก็เละเทะมันก็เลยเกิดเป็นความน้อยเนื้อต่ำใจ
กลับบ้านดึกๆดื่นๆด้วยอะไรด้วย
ใช่ผมก็เริ่มเตลิดคราวนี้ก็กลับบ้านดึกๆจริงๆ
เริ่มประชดชีวิตตัวเองแล้ว จากที่ไม่คิดอะไร
แต่ไม่คิดอะไร
ใช้ชีวิตปกติ
แต่ว่าใช่ครับ
จากคำที่เขาทิ่มแทงเราทุกวันทุกวัน
ไม่เชื่อมั่นในตัวเรา
จากป้าสะใภ้ใช่ไหม
ไม่เชื่อมั่นในตัวเราก็เลยเกิดเป็นความน้อยเนื้อต่ำใจ
ประชดประชันแล้ว
อาจจะเป็นการคิดไปเองก็เลยเข้าสู่วงการสายเขียวจุดเริ่มต้นคือตอนนั้นผมไปเรียนต่อปวช
ครับ
เด็กช่าง อารมณ์เด็กช่างทั่วไปกินเหล้าแล้วก็สายเขียว
แต่ก็บอมก็คือต้องบอกว่าไม่ทิ้งการเรียน
เรียนอยู่ไม่เคยทิ้ง
เรียนดีไหม
ก็เข้าข่ายก็ห้องคิงอ่ะพี่ห้องแบบว่าเรียก top 10 top 10 ห้องคิงก็เหมือนเป็นตัวแทนสมัยเรียนประถมผมก็เป็นตัวแทนไปแข่งพวกงานเรียกงานคณิตศาสตร์คณิตคิดเร็วอะไรประมาณนี้ครับตั้งแต่เด็กคือเป็นเด็กไม่ฉลาดไม่เก่งพี่แต่หัวไว
หรอ ไหวพริบเอ่ยอะไรเอ่ย
ใช่ใช่เป็นคนเข้าใจอะไรง่ายถ้ามีใครสอนอะไรนิดหน่อยจะจับประเด็นได้ง่าย
ที่ผมถามเนี่ยเพื่อผมอยากรู้นะฮะว่าไอ้ที่เขาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเล่าไอ้เรื่องแหกห้องขังเนี่ยมันคิดได้ยังไงผมไม่รู้อะแต่เพลินแล้วกันอะต่อ
คราวนี้ปุ๊บก็ปกติพี่เรียนปวชสายเขียวติดเหล้าปุ๊บก็เริ่ม ด้วยตัวเองแล้ว ก็เริ่มไปรู้จักกลุ่มเพื่อนละแวกนั้นในโรงเรียนที่โรงเรียนที่ผมเรียนเนี่ยเป็นเพชรเกษม110เทคโนโลยีหมู่บ้านครูซึ่งแผนกของผมเนี่ยช่างก่อสร้างเนี่ยพื้นเพเพื่อนๆที่มาเรียนจะเป็นเด็กต่างจังหวัดกาญจนบุรีนครปฐม
อ่ะ อืม
ราชบุรีอะไรเงี้ยแล้วก็ลงมาเช่าห้องอยู่
อืม ก็จะเป็นเขตปริมณฑลแถวนู้น
รอบๆนั้นแล้วพวกนี้พื้นเพเขาก็เด็กวัยรุ่นต่างจังหวัดก็เล่นของเล่นอะไรกันประมาณนั้นแก๊งฟงหวินเหมือนกัน
อืมอืม ครับ
ฟงหวินเสร็จเราก็เลยเห็นช่องทางว่า ตอนนี้เราตัวคนเดียวแล้วถ้าเกิดเราจะไม่อยากพึ่งพาที่บ้านไม่อยากจะอยู่บ้านกับลุงกับป้าสะใภ้ถ้าจะออกมาและเรียนด้วยจะทำยังไงดีถ้าจะเรียนด้วยและทำงานด้วยถามว่าทำได้ไหมมันทำได้แต่ผมอ่ะก็คือยังมีอารมณ์แบบวัยรุ่นขี้เกียจก็เลยคิดวิธีง่ายที่เราคุ้นเคยตั้งแต่เด็กๆเข้าสู่การขายของเหมือนเดิมครับก็เริ่มจากเป็นเด็กเดินยอดปกติขายให้เพื่อนที่โรงเรียนอะไรเงี้ยแต่ก่อนเนี่ยเราอยู่ในฐานะเด็กวิ่งส่งไม่ต้องรับผิดชอบอะไรพอเรามาขายเนี่ยปรากฏว่าเรารับผิดชอบไม่ได้โดนโกงโดนบิดนู่นนี่นั่น
ก็คือ ครับ อืม เอาไปไม่จ่าย
เอาไปไม่จ่ายเพราะผมหน้าเสือไม่แข็ง
อืม
ใจไม่เด็ดพอขี้สงสาร
อืม
รักษาได้เครดิต
ครับ
มันก็เลยปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองมันเข้ามาเยอะขึ้นก็เริ่มมีความเครียดใช้ฟงหวิน
อืม
ใช้เป็นแบบเป็นเกล็ด
อืมอืม
มีเพื่อนแนะนำสอนให้เพื่อเราคิดว่าถ้าใช้ไปเนี่ยสมองมันจะแล่นเราน่าจะหาวิธีการที่มันดีขึ้นแก้ไขปัญหาได้แต่กลายเป็นว่าสุดท้ายถูกตำรวจจับ
อืม อื้อหื
ตอนนั้นอายุ19ปีครับ
อ เอาล่ะครับนะอายุ19ปีโดนจับครั้งแรก
โดนจับ ครั้งแรกครับ
ถูกส่งตัวไปที่
เรือนจำพิเศษชลบุรี
เอาล่ะครับในปีพ.ศ.
2556
เราไม่เคยติดคุกอยู่แล้ว
ใช่ไม่เคยสถานนี้ผมก็ไม่เคย
ความรู้สึกแรกเป็นไง
คือเข้าไปเนี่ยก้าวแรกที่มันเหยียบผมอธิบายอย่างงี้พี่บรรยากาศมันขนลุกเหมือนเราไปสถานที่วังเวงแต่มันไม่น่ากลัวเหมือนบ้านร้างไม่น่ากลัวเป็นผีมันขนลุกแบบเราเห็นเราจับต้องได้ว่าเนี่ยคุกเนี่ยคน
อืม
แต่มันทำให้เราขนลุกเหมือนเราไปบ้านร้างเหมือนเรามองสิ่งที่มองไม่เห็นมันฟีลกลัวงั้นเลยนี่กูจะต้องติดคุกจริงๆแล้วใช่ไหมเนี่ยแล้วเราจะต้องทำยังไงต่อไป1
อืม ครับ
2 3 4ก็มีความวิตกกังวลมีความประหม่าเรื่องต่างๆที่เคยได้ยินได้ฟังอะไรเงี้ยแต่พยายามบอกตัวเองว่าเขาทำอะไรเราทำตามเขาดูคนอื่นที่เข้ามาพร้อมเราเนี่ยเขาใช้ชีวิตไงเราก็ใช้ชีวิตเหมือนเขา
อืม อืม
คราวนี้เสร็จปุ๊บผมก็เข้าไปแดน5ตอนนั้นแดน5แรกรับ
เป็นแดนแรกรับ
เข้าไปตอนเย็นปุ๊บก็เห็นเป็นกลุ่มเป็นผู้ใช้งานนักโทษเก่ามีแผนกจำแนกอัตลักษณ์บุคคลมีรอยแผลเป็นไหมมีรอยสักอะไรเข้ามามั่งคดีอะไรแยกจำแนกสอบเสร็จปุ๊บก็รอกินข้าวตอนเย็นข้าวหลวงก็เนี่ยครั้งแรกที่ได้เจอคำว่าข้าวหลวง
อืม
แกงหลวงในเรือนจำคือมันกินไม่ได้เลยวันนั้นผมเข้าไปน่าจะเป็นเมนูผักบุ้งลุยโคลนผมจำไม่ผิด
อือหือผักบุ้งลุยโคลน
ลุยโคลน
ลักษณะหน้าตาเป็นไง
คือน้ำมันดำแบบมันไม่ใช่น้ำมันหอยพี่มันไม่ใช่เครื่องปรุงซีอิ๊วมันเป็น
คือโคลนเลยสีโคลนเลย
นั่นแหละ
<laughs> ใช่
อาจจะล้างมาแล้วพี่แต่มันอาจจะติดมาหน่อยอะไรมัน
เออเดี๋ยวทางบ้านจะได้คิดตามนะเป็นโคลนเลยอ่ะ
ใช่ครับผมเลยให้มันชื่อเมนูนี้
โคลนเลยดำๆอ่ะ
ใช่แล้ว
แล้วก็ผักบุ้ง
มันเป็นผัดอะไรสักอย่างแหละแต่ผมดูทรงนั้นน่าเป็นผักบุ้งเป็นอย่างผัดอย่างแล้วก็เป็นอย่างน้ำอย่างกินได้คำสองคำเพราะมันกินไม่ลงอะพี่ตระหนกตกใจกับการที่เราถูกจับอยู่
อืม อืม
แล้วก็เอาขึ้นห้องแรกรับแต่ครั้งนี้วันที่ผมเข้าไปอ่ะคนมันเยอะห้องแรกรับที่เขามีรองรับอยู่อ่ะมันแน่นเกิน
อืม
เขาก็เลยเฉลี่ยคนอ่ะไปเข้าห้องคนเก่าห้องอื่นบ้างที่เป็นห้องข้างๆผมก็ชื่อลังท้ายก็ติดเข้าไป
ครับ ก็แสดงว่าคนเข้าไปตอนนั้นในชั่วโมงนั้นคือเยอะมาก
ช่วงนั้น 40-50 คนพี่
แลกรับเอาไม่อยู่ต้องกระจายไปห้อง
เอาไม่อยู่แน่น ห้องบดีก็เข้าไปปุ๊บ
ปกติ
ก็เห็นบรรยากาศก็ผู้ต้องขังนอนเต็มห้องเลยทุกคนก็สบตามันที่เรามองเอ้ยเด็กแถวไหนวะอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยไล่ถามอยู่แถวบ้านใครรู้จักใครไหมพอมาถึงผมเนี่ยเป็นเหมือนน้าผู้ใหญ่คนหนึ่ง
อืม
อยู่ท้ายบล็อกหลังห้องเนี่ยเอ้ยตัวเล็กมานี่เลย
รอยทรงรอยสักมีไหม
ฉาก แขนยาวขายาวแน่นตึกเลยแต่ที่เขานอนเนี่ย
สักเต็มตัว
หน้าบล็อกเนี่ยที่แดน5เนี่ยคือเขานอนคนเดียวเลย
ด้านหลังนะ
ด้านหลังคนเดียวเลยแต่เป็นตำแหน่งหน้าบล็อกที่ใช่เยอะใช่ครับนั่งคนเดียวเลยผมก็ไปนั่ง
ก็ พื้นที่เยอะนะน่ะ เออ คือเอาที่นอน3 ฟุตครึ่งไปวางได้เลยอ่ะตรงนั้นอ่ะ
ใช่ก็นอนคนเดียวเลย
อืม
นอนนั่งเอ้ยมึงเด็กที่ไหนวะบอกผมเด็กราชบุรณะครับเดี๋ยวสุสวัสดิ์มาคดีอะไรเนี่ยอ๋อมาจำหน่ายรอบแรกใช่ไหมเนี่ยบอกใช่ครับไม่เคยติดแล้วเจอคนรู้จักเจอใครอะไรไงอ่ะเดี๋ยวอยู่กับกูเปล่ามึงอยู่คุกเป็นไหมเนี่ย
อืม
ก็คือเขายิงคำถามมาแบบเราตั้งหลักไม่ถูกอะพี่
อ่า
เบอร์เนี่ยนั่งว่างๆไหนมึงนวดขากูดิ
อืม
เนี่ยเราได้ยินนะพี่แต่มือทำ
อืมอืมอืม
พี่เข้าใจปะไม่ได้ขัดไม่ได้ว่าจะสู้ไม่ได้ว่าตกใจหรือไม่
อ่า
พอเราเห็นคือ
อัตโนมัติเลย
อัตโนมัติใช่
เพราะว่า
กลัว
อื ม
ไม่รู้จักใครเพิ่งเข้าคุกครั้งแรกใช่
ครับแล้วลายเต็มตัวด้วยอะไรด้วย
แล้วเรารู้แล้วว่าเราไม่ใช่จาพนมหรือเฉินหลงที่แข็งกล้าวิชามาจากไหนคือช่วงนั้นมันต้องเอาตัวรอดแต่ได้ยินแล้วตกใจไหมตกใจแต่ก็บีบก็คุยนะเขาคุยกับผมดีปกติ
อ่า ครับ แล้วตอนที่เราเข้าไประบบคุกเนี่ยเราเคยได้ยินไหมไอ้คำว่าหน้าอ่อนคำว่าซามูไรคำว่า
เคยได้ยินแต่ไม่เข้าใจความหมายอะไรเลย
พ่อบ้านไม่เคยไม่รู้
ไม่รู้
นึกภาพไม่ออก
นึกภาพไม่ออกเคยได้ยินแต่เขาคุยกันแต่นึกภาพไม่ออกว่าจริงๆเป็นยังไง
อืม <coughs> ที่พี่ถามเนี่ยคือว่าอายุเพียง19ไง
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าย้อนไปเนี่ยตอนนี้เท่าไหร่นะ
32ครับ
32ก็ย้อนไปก็หลายสิบปีแล้วอะถูกไหมก็ต้องมีความหน้าเด็กหน้าเด็ก
ใช่ครับ ใช่ใช่คราวนี้เสร็จปุ๊บก็เช้าลงจากห้อง
แล้วนวดยันเช้าเลยเหรอ
ไม่เช้าก็คือได้พักหนึ่งเขาก็คุยสอบถามเสร็จก็เหมือนกับว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงไปเนี่ยเดี๋ยวค่อยจัดแจงจะอะไรยังไงนู่นนี่นั่นเพราะตู้เตอร์อะไรผมยังไม่รู้อะไรสักอย่าง
เออ
จะต้องลงไปตรงไหนต้องอะไรยังไงแต่ได้ยินเนี่ยเขาบอกไว้ว่าถ้าใครไม่มีใครมารับไม่มีบ้านให้ถือช้อนแล้วเข้าโรงเลี้ยงไป
กดติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันทุกแพลตฟอร์มนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ราสเบอร์รี่หอมหวานเข้มข้นเติมความสดชื่นให้คุณต้อง K&S Thailand
อยู่โซน
เบนซ์โอรสเหรอ
พี่เบนซ์โอรสใช่พี่เบนซ์โอรสเขาก็ไล่ชี้ถามว่าใครอยู่โซนไหนอะไรไงก็มาถึงผมจังหวะตอนที่ผมไปเนี่ยผมมีคู่คดีไปด้วยผมเนี่ยยังไม่ได้รับรู้ความรู้สึกถึงความลำบากที่คุกวัยหนุ่มมากเพราะว่าบ้านฝั่งธนเนี่ยบ้านใหญ่
ครับ
พูดตรงๆว่าผมสบายเนี่ยเพราะใบบุญพี่ๆในบ้าน
อืม
ก็ค่อนข้างที่จะงานการไม่ต้องทำเยอะกินอยู่สบาย
แล้วไปลงแดนถูกด้วย
ถูกด้วยอ่านแดนสามเสร็จปุ๊บผมอยู่ได้ประมาณ4
แดน 3
เดือนก็มีชื่อจำแนกจริงๆไปตกแดนหนึ่ง
ให้ชีวิตพวกเรานั้นเป็นบทเรียนที่โรงเรียนไม่มีสอนชีวิตไม่เหมือนละครที่ตอนจบสวยงามอยากขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามจะพยายาม ทำเพื่อ